พบกันอีกครั้งนะครับ คนซ่อมรถปลูกผักนะ สวัสดีครับทุกคน มีคนเขาบอกว่ามะละกอเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่า ทำให้เขา ต้นเขานอนไว้เนี่ยนะ จะทำให้ลูกดกต้นเตี้ยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะจริงแค่ไหนนะเพื่อนๆ เราต้องมาดูกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ นี่นะต้นนี้นะ เห็นไหมครับ เป็นต้นเดียวนะที่รอดมาได้ เพราะว่า เมื่อหลายเดือนก่อนเขาให้มา5ต้น ต้นเล็กๆประมาณคืบหนึ่งอะครับ เพื่อนๆคืบหนึ่งนะ ปลูกในกระถางก็ตายหมด รอดมาต้นเดียว ทีแรกต้นนี้ก็ทำท่าจะไม่รอดนะ เหลืองๆ โอ้โหอยู่เขาอยู่นิ่งๆในกระถางเป็นอาทิตย์กว่าเขาจะ รากเริ่มเดินนะ แต่ตอนนี้เขาก็น่าจะรอดแล้วนะเพื่อนๆ ผ่านมาก็เป็น 2-3 เดือนได้แล้วมั้งนะ เพราะว่าผมมีทำคลิปไว้นะ ตอนแรกทำตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะ ตอนนี้เนี่ย ดูนะ โคนเขาจะใหญ่มากเลยเห็นไหมเพื่อนๆ บึ้บเลย นี่รากเต็มเลย วิธีที่จะทำให้เขารอดก็คือต้องให้เขาอยู่บนเนิน อย่าให้เขาอยู่ต่ำเกินไปนะ ให้เขาอยู่บนเนิน แล้วก็พยายามกดต้นให้เขาเนี่ย ต่ำลงต่ำลงนี่กดมา2รอบแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวตอนเย็นจะกดต้นเขาลงอีก เขาจะอ้วนมากเลยอ้วนแบบ เห็นไหมเพื่อนๆอ้วนปึ๊บเลย เตี้ยด้วยนะอ้วนด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่า ตัวผู้หรือตัวเมียนะตอนนี้ เพราะไม่ใช่พวกนักวิชาการนะ เราก็แค่คน ซ่อมรถปลูกผักนะ ก็แค่ ดูแลเขาไปจนกว่าเขาจะให้ผลผลิตกับเรานะครับ ใครมีประสบการณ์ก็ พิมพ์มาบอกกันบ้างนะ เพราะเคยปลูกมาหลายครั้งแล้วแต่นานแล้วนะมันตายหมดพอสูงเท่าท่วมหัวหน่อยตายรากเน่า แต่ต้นนี้ ภาพไม่ชัดนะแต่ต้นนี้ น่าจะรอดนะเพราะเราปลูกบนเนินนะเพื่อนๆสังเกตนะเราจะ ขุดให้เขาสูงหน่อย เขาจะอยู่บนเนิน การดูแลก็ไม่มีอะไรนะเพื่อนๆให้ปุ๋ยหมักพืชสดอาทิตย์ละครั้งแล้วก็น้ำปลาหมักวันเว้นวันท่าทางเขางามมากเลยนะนี่ ดูนะบรรยากาศรอบๆต้นนะ มีความรู้อะไรเราก็มาแบ่งปันกันนะเพื่อนๆ ผมอาจจะรู้กว่าน้อยกว่าเพื่อนๆก็ได้นะ ก็ พิมพ์มาบอกกันนะ มองเห็นไหมต้นเขา ไม่รู้ภาพจะมัวหรือเปล่านะขอโทษทีนะตอนนี้มันแสงแดดมันแรง มองเห็นไหมครับโอเคนะ โทษนะอ๋อโทษนะครับทำงานคนเดียวนะเพื่อนๆถ้ามันติดขัดอะไรก็ขอโทษด้วยแดดกำลังเข้าตา ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ที่ไม่ลืมการติดตามกันตลอดมา แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคนซ่อมรถปลูกผักนะครับสวัสดีครับ